สวัสดีครับ ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ ที่นี่คือวัดถ้ำกลองเพลเป็นวัดที่หลวงปู่ขาวท่านมาจำวัด จนกระทั่งท่านมรณภาพ และจุดนี้ก็คือจุดที่ประชุมเพลิง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมก็เคยมาครับจำได้ว่าผมเคยเดินเท้าขึ้นมา จากทางบ้านห้วยเดื่อเพราะคนเยอะมาก ที่จำได้ก็มีบ่อน้ำอยู่ข้างขวานี่ก็คือ บ่อ ที่ท่าน น่าจะเป็นใช้น้ำของทางวัดด้วย ก็ ฝากเพื่อนๆถ้าใครมีโอกาสมาทางจังหวัดหนองบัวลำภูหรือมาเที่ยวก็ ฝาก มาไหว้มาเที่ยวที่เที่ยวถ้ำสวยงามอยู่หลายที่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปที่วัดถ้ำกลองเพลนะครับ ก็เป็นที่ หลวงปู่ขาวท่าน มาจำวัด ก็ มาพัฒนาก็เหมือนเมื่อก่อนนี้ที่นี่เป็น จะบอกว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนก็ประมาณนั้นได้ แล้วก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านก็เสด็จพระราชดำเนินมาหลายครั้ง ก็คือ เอาความ สงบสยบความ อะไรล่ะรุนแรงสมัยนั้นเข้าใจว่าเป็นกุศโลบายของในหลวงด้วย ก็ ที่นี่ ก็มีพระอาจารย์ดัง คือหลวงปู่ขาว ท่านจะจำพรรษาหรือทำวัดอยู่ วัดป่าแห่งนี้เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็คือไม่ได้เจริญมากนัก แล้วจะ พาไปดูข้างใน ว่า มีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากขนาดไหน เพื่อนๆที่เดินมาทางจังหวัดหนองบัวลำภูผมก็อยากให้มาดูมาเที่ยวมาชม เพราะว่าที่ตรงนี้ เป็นที่พระเกจิสายปฏิบัติจริงๆท่านได้มา บำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ ก็จอดรถขึ้นมาจุดแรก ก็น่าจะเป็นจุดนี้ สำหรับประวัติของวัดถ้ำกลองเพลแห่งนี้ก็ เป็นวัดที่มีรูปหินแกะสลักคล้ายกองสองหน้า อยู่ แล้วก็เป็นที่กรรมฐานของหลวงปู่ขาว ที่ สายหลวงปู่มั่นครับ ส่วนใดที่ว่าคล้ายๆกองเพลพระ
ของเพลกันนี่ล่ะจ้า
ตรงตรงไหน บ่ที่ว่าคล้ายๆกองเพลก้อนหินนะ
บ่มีเด้อล่ะจ้า
บ่ อันนี้
แต่นี่ล่ะทำของเพล
อันนี้เพิ่น ปั้นขึ้นมาเสริมใหม่บ่นะ อ๋อ ไม่รู้ข้างบนเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป ขึ้นไปสุดแล้วเหรอพี่ อ๋อ กลัว อ๋อครับขอบคุณครับ
ไปคนเดียวก็เลยไม่กลัวไม่กล้าขึ้น
โอเคครับ ก็มีทางไปเรื่อยพี่เขาไม่กล้ามา อ๋อก็เป็นหิน คล้ายกองเพลมีสองหน้าที่มาของชื่อถ้ำกลองเพล ตรงนี้ก็น่าจะมาสุดที่ พระกัสสปะพระกัสสปะ สาธุ ก็ ตรงไหนที่ว่าเป็นหิน จะสลัก อันนี้ ก็นี่เป็นศาลาการประเรียนไปในตัวครับตรงนี้ก็คือ ห้ามโยมขึ้นเป็นอาสนะสงฆ์ไปแล้วครับโยมขึ้นไม่ได้ ปู่จันทาหลวงปู่จันทาถาวโรหลวงปู่บุญเพ็ง
เบิ่งนาฬิกาอยู่นี่ว่าบ่มันสิ
ข้างบนเป็นอาสนะสงฆ์ครับ ก็ในบริเวณวัดก็จะประมาณนี้ครับ ลานที่จอดรถศาลาสงฆ์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ขาวซึ่งเป็นที่ ของพระเรียกประชุมเพลิงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ตอนนั้นผมก็เคยมา ก็จากกลุ่มบริเวณวัดผมจะพาไปที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวครับ ตรงนี้ก็ มีบนดกหลวงปู่ขาวเขาสร้างขึ้นมาใหม่แล้วมั้งครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์ก่อน ตรงนี้คือสร้างขึ้นมาใหม่ครับ อีกสองกิโลคือ อัฐบริขารของท่าน ก็ดู บรรยากาศภายในวัด ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้จะมองไม่เห็นรถโผล่มาพอดีก็เจอกันพอดีขอบคุณครับ ก็ไม่แน่ใจว่านักท่องเที่ยวนี่จะเดินกลับไปหน้าวัดหรือเปล่าตอนกลับจะรับไปด้วย เขาคงเดินมาตรงนี้มีที่เดินที่ท่องเที่ยวอยู่ ตรงนี้คือศาลาของท่านหลวงปู่ขาวจริงๆนะครับเพราะว่า ท่านได้จำวัดอยู่ที่นี้ ส่วนข้างล่างก็น่าจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนา ก็ มาถึงทางเข้า ก็จำบ่อน้ำใหญ่ข้างๆนั้นได้ครับ ตรงนี้ก็คือที่ประชุมเพลิงท่านเมื่อก่อนนี้เลย ตรงนี้เลย คนเต็มไปหมดคนเยอะมากสมัยนั้น ก็จะออก ก็ขอปากหน้าเลยก็แล้วกัน ตอนนี้ผมจะพาขึ้นไปไหว้ อัฐิและก็เครื่องใช้บริขารของหลวงปู่ขาว อันนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนจะร้อนมาก โอ้โห จะเดินไหวไหมเนี่ย ถ้าแดดกลางวันเดินไม่ได้นะเนี่ย
ครับร้อน
คมก็ไม่ได้
ร้อน
โอ้ให้คนถอดรองเท้าแต่นี่เลยเหรอ
มันเป็นพลาสติกเนาะ
เออไม่ได้ โอ้ตายตายตาย ถ้ามาหน้าร้อนผมไม่ขึ้นนะเนี่ย กลับลงมาก็ไม่รู้จะเดินได้ไม่ได้ครับนี่ร้อนมาก นี่แค่สามโมงกว่าเอง ตาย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  พี่น้องมาตรงนี้ต้องใส่ถุงเท้า โอ้ตาย คนจะตายก่อนจะได้ไหว้ อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ ที่เขามาจัดแสดงไว้ ตรงนี้ก็คือคือที่ประชุมเพลิงเลย โอ้ ร้อนเท้า <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาว เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องใช้ของท่านสมัยก่อน ว่ามีอะไรบ้าง ก็รองเท้ากาต้มน้ำไฟฉาย ไว้ส่องกลางคืน กิจวัตรของท่านสมัยก่อนก็ อยู่ในสายปฏิบัติ อันนี้คือประวัติของหลวงปู่ขาว นามเดิมท่านชื่อขาวโขลถา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ที่ชวดทับ บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของคนที่สี่ของนายโพและนางน้อย โคลธาอาชีพทำนามีพี่น้องรวมกันเจ็ดคนวัยเด็ก ได้เสียเรียนหนังสือที่วัดบ่อชะเนง พอเห็นสมควรจึงแต่งงานมีบุตรเจ็ดคน อ๋อ ท่านมาบวชตอนท่านมีลูกแล้ว ที่ครองเรือนได้ประสบเหตุการณ์ที่สะเทือนใจจึงตัดสินใจ บวชที่วัดโพสีบ้านชะเนง ได้ที่ดงไปทางฟัง พระอาจารย์มั่นบริพิตร จำพรรษาในภาคเหนือเช่นนั้น ทำให้หลวงปู่ขาวได้พบและรับ ลงจากหลวงปู่มั่นอยู่เสมอบางทีก็ได้รับเนี่ย เข้าไปจำพรรษาด้วยจนถึงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจึงได้เดินทาง กลับมาจำพรรษาที่บ้านบ่อสมิง จนถึงพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกถึงมาจำพรรษาทางภาคอีสาน ที่วัดบ้านดงมอนทอง และจวบจนพศสองพันห้าร้อยหนึ่งได้จำพรรษาที่วัดถ้ำกลองเพลจนถึง เมื่อวันจันทร์ ที่สี่สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อ๋อท่านมาอยู่ที่นี่ยี่สิบหกปี อายุท่านเก้าสิบห้าพรรษา บวชห้าสิบเจ็ดพรรษาครับ ก็ไม่ได้อ่านประวัติท่านมาก่อน อันนี้ก็คือเครื่อง วัดอุณหภูมิ เป็นกากระโถนน้ำหมาก ถุงยา สาธุ นี่ก็เป็นบาตรจีวร เข้าแหนบ จีวร สวัสดีพี่ เออครับเดี๋ยว ตรงนี้ที่ประชุมก็เดี๋ยวจะขอจบทริปของถ้ำกลองเพลไว้ เพียงเท่านี้ใครที่มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดหนองบัวลำภู ก็เชิญแวะมาไหว้ หัดหลวงปู่ขาวได้ที่วัดถ้ำกลองเพลและก็เป็นที่เที่ยวก็สวยงามอยู่ มาทางบ้านโนนทันนะครับ รถเข้ามาก็ไม่ไกลมาก